กันแกง เออค่ะ แต่เจ็ดรวยเขายังทันมาหัน ได้อยู่ช่วยเอาไหมได้อยู่ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ได้อยู่
ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบจากแม่ๆนะครับ
เป็นจับเจือ ที่ฝังสูล่ะ
เล่นที่ไหนครับอยากไปเล่นด้วยอยู่โรงเรียนบ้านสาวัตถีครับ โรงเรียน โรงเรียนน้อย โรงเรียนประถม สาวัตถีนะครับ
เอายี่สิบยี่สิบสี่ กูจะขยายผลจะได้บัตรขึ้นที่เก่าได้บัตร ตั้งใจเด้อ ตั้งตั้งใจเด้อตั้งเอาเด้อ ระวังเด้อทางนี้เด้อในนี่ยอดยอดที่จะเอา
ประมาณยี่สิบกว่าโลครับ ยี่สิบกิโลเก้ายี่สิบโลนี่แหละครับ
ได้
สวัสดีครับวันนี้ฝากเคาะหน้าจอให้หน่อยนะครับเคาะหน้าจอส่งของขวัญได้นะครับเป็นกำลังใจในการไลฟ์นะครับ
ไม่ได้
จะกว่านับ
นี่ไงคนนับอยู่
ใครนับ
โบ นะคะ โบศิลานันท์
ว่ามันอยู่น้ำมันอะไร
โบศิลานันท์
เออเอาเออ
เจ้าเห็ดสุด เจ้าเห็ดสุดบ่ยาย
เข้าเหรียญน้ำเข้าอยู่ที่หนึ่งก็ได้บัตร
นางเอกโบเจ้าเห็ดสุดบ่ยาย น้ำมึงนั่นล่ะ
โอ้ยพอปูเจ้า
บ่อยากอยู่น้ำมึง
เปิดวงเดือนเดือนกันเดือนกันเขาเปิดกันย้ายหรอเท่าไหร่ยี่สิบแปดหรอ ยี่สิบแปดกันยาครับ
ที่บอกพอหนีสัน
จะบอกมาหัวโรงเรียนกูนะ สิบหนึ่ง
<laughs>
ตาแน่นแห้งครับ
นับเรือโหลดไม่ใช่เจ้าก็ได้ฮอตฮอตหาเตี้ย
พระเอกโบเรียนหลายแต้มแล้วพี่น้องแล้วก็ได้เซ้าเมื่อย
บ่ได้เห็นอย่างอยู่ แต่ว่าเพราะเขาจะเล่นดีนั่นแหละ นี่เฮ็ดเสียผู้เดียวซะสามลูก
<laughs> สวัสดีพี่พิมพ์นะครับ
เดียว
เอาดีเด้อ
ค่ะ
มึงบ่ต้องเสียมึงบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเพราะว่ามึงเล่นบ่ได้
<laughs> ไม่น่าไม่น่าที่ยืนเบื้องอย่างเดียว
เสียกับเสียเดี๋ยวเขา
โมเมนโอ้ยเจ้าก็ต้องไปเซ่ให้ข่อยโต
โอ้ยตีบ่ได้
ได้
ตั้งใจตีบ่สัญญาตะวันมาเสียต่อไปสิตั้งใจตี
มันกำลังใส่บ่มากก็เลย
ตามมาหนักเนี่ย
กำลังใส่ เจ้าก็ตั้งให้ข่อยโตข่อยตีฟังเจ้า ผมว่าเป็น
เสื้อดำสวยจังพี่เอกโบ้เหรอครับ
ลุกบ่
เมื่อเดี๋ยวไม่ได้มาครับ
ผู้ใดระวัง
งัดวัดแหง น่าจะบ่ฮอด เอามาบอกเจนเจนบริสุทธิ์ น้อง น้องได้อยู่ เต้ยได้อยู่คือเปล่า ตัวคือเปล่า ห้าสอง ห้อดนั่นตัว สี่ห้อง ห้าสองบ่ น้อยจัง
ยาน้ำบาด
กำลังตันแล้วครับที่วากร แม่แม่ขอหน้าจอส่งของขวัญให้โทนี่ได้นะครับ เดอะเบสไปไหนไม่เห็นมาเล่นบัลเล่เลย
รอบนี้ไม่ได้กันแล้วนะคะ
ไม่ใช่เป็นหมูแล้วรออยู่แต่ห้องนะเดอะเบสนะ
ธรรมชาติ มา
ขอบคุณครับขอบคุณพี่พิมพ์นะครับ
บอลเขา ก็เปลี่ยน ยังไงคือมาตรปลาหน่อใหม่เจ้า
<laughs> เป็นตะปีนผู้เก่งเนาะ
นี่เห็นว่าตีบอล
จะเห็นเขาต่างบอสายเมื่อกี้
<laughs>
เกี่ยวเกี่ยวกันค่ะต่างมะนาวกับตัวมะขาม
เอาแต่เสิร์ฟอยู่แม่บางอัน
มันงามปานใดมึงก็ ถอยอยู่หลัง เขาตั้งอยู่หนาเนี่ยถึงจะบ่ได้
เอาแต่คอยเป็นทาโกตัวแรง
อยากเล่นได้มามาครับ
แล้วแล้วแล่ท่านบ่บัด
เจ้าต่างต่าง
บ่บ่บ่ตั้งสูงปานใดมันก็บ่ให้จัง
เล่นมาว่าดีกันอย่างบอก
โทษเดี๋ยวเขาบ่ได้
น่ารักเลยถุงเท้าถุงเท้างัว ถุงเท้าลายงัว งัวขุด
เป็นหน้า
หน้า
ไปได้พี่คิว
คำว่าแมท
สาวคนสวย
โอ๊ย มา ลองขึ้นได้หรอ
น้องฟิล์มอยู่ฝั่งนู้นครับ แม่แม่ส่งของขวัญได้นะครับ
มา
ตีแก้วเด้อ
ยึดจากยานบ้านที่ดีครับเท่าไรละแต้มนั่นน่ะ เกมแบบนี้
สี่แปด
สิบสี่แปดสี่ ผมมันหอดสี่
เก้าสี่
ลอยมาอย่าง
ลงปลาเอาใหม่มัน
สวัสดีคนร้อยสองร้อยคนนะครับ
เก็บคะแนนค่ะ
เจ้าก็บ่เต้นนี่เจ้า
รอบนี้ผมเรียน
เซ็ตบีไปเลยเจ้าอ่ะ
มีครูนาฏศิลป์จากเมืองสกล จากบ้านดงคนผมส่งเข้า
อันนี้น้องยำยำบอกเป็นน้องมาม่าดิ
ก็เป็นตะเกียบ แน่
ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบจากแม่คู่เฟสนะครับ แม่แม่ส่งของขวัญเป็นกำลังใจได้นะครับ
โอ้ยผู้ใดสิไปทัน อย่าซีดอย่าซีด
สลับกันเสิร์ฟกับน้องครับบางทีหย่งก็เสิร์ฟบางทีกุ้งก็เสิร์ฟครับ
พี่เกตได้เท่าไหร่นะสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดหก สิบเอ็ดสิบเอ็ดหก
ผู้ใดได้ถูก
เจ้าวะ
ตัดผมเลยเมย์เอาอันนี้บริษัทสัญญา
<laughs> ประกาศสัญญาแล้ว
อุ้ย นี่ตะข่าย
ปลาบึกถึงแต่
โอ้ยแต่ว่าคนน่ะเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ขวัญข้าวนะครับ
มาสวยๆเห็นเห็นบอ
นี่ นี่
บอกเห็นบอ
ขอบคุณแม่ขวัญข้าวนะครับ
มึงเห็นบอขับบล็อกน่ะ จะบอกรู้คือไม่เอานี่ พี่เด้อตัวนี้เด้อพี่หน้าพี่เด้อ ช่วยกันช่วยกันมันดี เรียกจางอีกตุ๊ก
เสื้อเจ้าสวยใช่ครับน้องเสื้อน้องสวยมากเลย
เอาอีเอาอี
ตรงคือใหม่กับอะไร
บ่ได้โอ้ย ได้
จะถือมือไปไหนสัก ขอคำตอบ
โอ้ยเห็นบอ
ไม่ได้คำตอบ
เร็วเร็วขึ้นแล้ว
ก็จะบอกห้าคอยตั้งกับปากกาบอกน้อง
อันนั้นในในในเรา
จะมาปล่อยแห้ง แต่เป็นท่านอาดาเฮา
เนาะสิบแปดต่อสองกันขึ้นมาเดี๋ยว เห็นบอ
คือเห็นโพสต์เฟซแล้วว่าเขินพี่เขาจัง
คือผู้ใด
เธอไหม
กับโอกับ
<laughs>
แหม แล้วตีเลย หลังตี
เป็นหมาหน่อยไม่นี่
พูดเป็นจีเฮียนบ่
เรียบร้อยเลยพี่เต้ย
นอนน้ำกัน
อันนี้อาอันนี้เต้าอันนั้นอาร์มครับ
สาวานา
ช้าช้าช้าไปเลย ช้า ฟาวได้ค่ะ ฟาวทางพุทธระเบิด
สวัสดีนะคะสวัสดีสองร้อยสี่สิบสี่คนนะครับนี่ฝากขอหน้าจอสองขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ขวัญข้าวนะครับ
ออกก็แห้งแล้วให้กูเอา เท่าไหร่แล้ว
สิบหกสิบเอ็ดค่ะ
ฮะ
นิดเดียวเอง
มันออกแล้ว ถูกต้อง สวยเออนี่จะยักมือไปเลยแม่ได้อยู่ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งให้หน่อยไปเลย ช้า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 ช่วยกันเด้อหลังหลังหลัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้
ยองแล้วเฮ้ย
สองสิบหก
เห็นไปบอลตอนที่สอง
กูก็ว่ากาตูน
เดี๋ยวแก้ค่ะใช่ไหมล่ะจะรักเราก็บอกค่ะ จะว่า เปิด
ข้ามเราไปอยู่คนเดียว
อ๋อ
สี่ไปยังวัดป้าสิบสาม
ไปเห็นบอกเขาพ้นไปวัดป่าหรือไปเนี่ย
เต้ยชุมพลครับ
เท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดสิบสาม
สี่ลูกเอา เสียเลยลูกนี่ช้าๆเด้อโมเสสทุดแขนเลย
เล่นเล่นนานให้แบบเขาเนี่ยคนไทยมาก
ย้อน ไปเดียว
ตุลาอยู่ฝั่งนั้นครับ วันนี้ฝากแม่ขอหน้าจอส่งขวัญให้ที่นี่หน่อยนะคะเป็นกำลังใจในการไลฟ์นะครับผม
ย้อนอย่าง ก็
ดอกคนต่างถ้าต่างหน้าเขาก็ตบขาเขาตบ
เขาตีเขายังไงเขายัง เขาเห็นไปยังไง
สิบสี่สิบแปด
เขาตีที่หน้าที่หลังมืออยู่บ่ตีมาถึงตีเรื่องบาปเจ้าอะไรยังตี เดมือขึ้นมือซ้ำไปตาดเลยตีว่าตีเว้ย
สิบห้าสิบแปด
ไม่ยังมันเลิศ
แปด
ดีนะ ถ้าเขาปล่อยเขาก็มาเล่นกัน ถ้าเขาปล่อยเดี๋ยวเขาก็มาเล่นกัน
สิบหกสิบแปด
ขอบคุณดอกกุหลาบจากแม่ขวัญข้าวนะครับ <coughs> โทนี่ครับไม่ใช่เทนนี่ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
ตอนนี้มีค่าน้ำเข้ามาแล้วนะคะ
หนึ่งขวด
ไม่
ช่วยกันช่วยกันมือเซ็ต ชุดมือเลยเด้อ
เก้าสิบเจ็ด
บอลกลางก็ได้
มาจากรอบแนวเป้านะคะ
ว้ายไม่ใช่ดีใช่แม่
จากแม่สุพิษนะคะจากบ้านน้องจ้านะคะรอบแนวเป้านะ
มาเลยจ้า
บ้านโบบัชลา
เราบริจาคเพิ่ม
สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด
เรียกได้เรียนเสือไหม
เอา
ไม่ทวงครับ
มีน้องโจน้องใหม่ป้ายแดงเริ่มไม่มีครับมีก็มีแค่ไม่กี่คนน้องใหม่
ของที่มันมีสร้าง
ที่พอสมัยกี้
มีแต่
พี่เมาพี่เตยพี่เตย
สิบแปดยี่สิบเอ็ด
ยุ่งกันหลายหลาย
ยศเดียวเขาขวดเขาบริกินเขา
เฮ้ยจะมาขวดยังพอ
<laughs> ด่ากันนั่งกันกันขาด่ากันแล้ว
สันที่เสิร์ฟด้วยน้องมันชอบ
ตัวชิดบอลรุ่นเดียวน้องไม่ได้ตีเลยถอยแล้วถอยอีก
ยี่สิบนะสามใบสามใบ มาบอลกลางนะ อุ้ยหักเลย
<laughs> แม่แม่ส่งของขวัญด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หนูนะครับ
คิว มาแล้วเอาช่วยกันมา
ก้าวไม่มา
ยอดยอดยอดแล้ว ไปยี่สิบจับเทิร์นยกขึ้นไป
ยี่สิบสอง
เท่าไหร่เลย เตรียมเขาฟังได้
เปล่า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 โอเล่บวกคอนเนตมาข้ามีปี บอกขามา
ยี่สิบสาม
บาปเลย
ไม่รู้ไปไหนวันนี้ไม่เห็นเลย
ยักษ์
บริการเริ่มดีขนาด เห็นบอสบ้าบอสว่ะ
สวัสดีแม่นะครับสวัสดีสามร้อยคนนะครับนี่ฝากแม่พอหน้าจอส่งของขวัญนะครับ
ไปดมนะจ๊ะ เท่าไหร่แล้วคะยี่สิบยี่สิบสาม เยี่ยมมาเอาเลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แกแล้วแกแล้วยาวยาว
เขาเป็นหรือว่าลำโพง
เลยเลย มาช้ามาช้ามาช้า หลัง ชี้
ได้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  ว้าว
ดีใจแต่คิวด้วยหัว
จะได้จัง
แรกกูก่อนเลย
สองสามแล้วนะคะสองสามแล้ว
เดียวไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เอา อ่ะอ่ะอ่ะที่สามที่สี่แล้วเก่งนั่นน่ะล่ะ ได้เดียวได้เดียววิ่งให้หน่อยวิ่งให้หน่อยแกแล้วแกแล้ว วิ่งไปก็
อ้าวเก๋เป็นนาที เออรีบเปิดได้ไหม
เครื่องเย็นด้วย
มันเปิดแล้วมันเศร้าเปิดแล้ว
ไม่ได้จริงตั้งไม่ได้ปู
เจ้าตัง พี่ไม่ล้มค่ะ
สวัสดีแม่เป็นสี่ครับ
มาลงมาลงมา
เราเทียมมาเป็นโบสถ์
ค่ะค่ะคุณนึง
ไม่ไงโบ้สุดดี
เอาอีจ่าเข้าแม่
ด่าเขามาเข่า โอ้ยอีนี่คือขี่มึงเลย
เข้าไปเข้าเขาจำได้เหรอกรรมการ
ภาพเช็ค
ไม่ครับจะมาก็ได้มาสวัสดีครับสวัสดีแม่ศรีรักครับ น้องแม่ส่งของขวัญได้นะครับที่โรงเรียนสาวัตถีครับโรงเรียนมัสวัตถี
บอกเด้อ บอกเด้อ เออ
อยู่ขอนแก่นครับบ้านพักหมอลำ คือมีแต่ผู้คักแท้ ก้าวมีแต่คนถามหาก้าวเลยวันนี้ก้าวไม่มานะ